สวัสดีครับ สำหรับทริปนี้นะครับ ผมจะพาไปเที่ยวจังหวัดกระแจะนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกนะครับของประเทศกัมพูชานะครับ เพื่อจะไปดูปลาโลมาอิรวดีนะครับ ที่ลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ จังหวัดกระแจะนี่เป็นจังหวัดทางภาคตะวันออกของกัมพูชานะฮะห่างจากตัวพนมเปญน่ะ อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะฮะ โดยใช้เส้นทางหมายเลขหก หมายเลขเจ็ด แล้วก็หมายเลขเจ็ดสิบสามนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดู สองข้างทางนะฮะ ระหว่างการเดินทางนะฮะ ครับผม ช่วงนี้ก็จะผ่านขึ้นสะพานของจังหวัดกำปงจามนะฮะ ก็เป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำโขง ก็จะมีความ สวยงามฮะ ยาวอยู่ระยะทางของสะพานนี่ก็ยาวอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงจุด ซื้อตั๋วที่จะลงเรือไปดู ปลาโลมาแล้วนะครับ ก็จะมีค่า ค่าตั๋วที่นั่งเรือไปเนี่ยจะตกคนละ แปดดอลลาร์นะครับ ก็อยู่ประมาณถ้า ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับผม ในการนั่งเรือไปก็ไปกลับก็อยู่
หกใช่ไหม
ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผม
หกคูณแปด เออ
ครับเดี๋ยวเราจะ
จิโตโม
ตีตัวเสร็จเราก็จะไปลงเรือกันแล้วนะครับ
มะม่วงกัน
ติดตามชมในลำน้ำ ได้ครับผม
ខែវស្សាគេណា
อ๋อไงแคบซาเอ่อแคบซามา
បាទប៉ុន្តែយើងទៅប្រហែលកន្លះម៉ោងមកដល់កន្លែងមើល
อันนี้ยังเคย
មើលឃើញមើលឃើញមកវិញឲ្យលុយវិញ
อ๋อ
មើលឃើញមកវិញយកលុយវិញបាទ
ตอนนี้เราอยู่ที่ ลำน้ำโขงนะครับของจังหวัดจันแจ้ครับประเทศกัมพูชานะครับ เราจะไปดูปลาโลมากันนะครับ ครับผม ตอนนี้อยู่อยู่ที่ แม่น้ำโขงนะครับฝั่งกัมพูชานะครับ เราจะนั่งเรือไปดูปลาโลมากันนะครับ Let's go!
บองบองชุมูไอ้นี่
ชุน
บองชุนนะ
បាទ
บาเตี้ยกำเนิดในนาในกระจะเนี่ยเหรอ
បាទនៅចេះ
มันไงเมียนพงเงียวเฉินนัด
អត់អត់មាន
อ๋อ អរគុណណា
ពីបីថ្ងៃទៅបានមួយជើងហ្នឹង
อ๋อบาทบาทบาท
អត់មានភ្ញៀវ
เมื่อกี้ผมก็ถามเขานะว่าลุงชื่ออะไรนะ แล้วก็บ้านเกิดอยู่ที่ไหนเขาบอกบ้านเกิดเขาก็อยู่ที่นี่เลยที่จังหวัดกระแจะนะ
ส่วนมากเกิดท่านขอนแก่นนะ
นี่เครื่อง โยโกฮาม่านะ
ពួកខ្ញុំស៊ីឈ្នួលគេទេមួយជើងគេឲ្យមួយម៉ឺនប្រាំ
อ๋อบาทบาท
រែងខ្លួនឯងទៀត
บาทบาท
ใหญ่เลย โดนเห็นว่าอย่างนี้นะขึ้นฝั่งนู้น
ถ่ายฝั่งนู้น
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรา เฝ้าดูปลาโลมาขึ้นมาหายใจนะครับ เราก็ไปชมกันตามคลิปเลยนะครับผม
น้องหายใจ แรงมาก
น้องน่าจะเป็นเหมือนตาตุน น้องน่าจะเป็น
เป็นภูมิแพ้ เฮ้ยสองตัว
นะมันจะวิ่งว่ายทะแยงไปทางนั้นเดี๋ยวมันจะโผล่
พระเจ้าจะลงโทษ
ครับตอนนี้ก็เป็น ตอนนั่งเรือกลับ ขึ้นฝั่งนะครับผม ก็นั่งเรืออยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็จะ ขึ้น ฝั่งในจุดที่เราซื้อตั๋วนะครับ